สี่วิธีแก้เบื่อฉบับเกรียน
เฮ้ยเป็นไรวะเพื่อน กูคุยมึงอะ
กูเบื่อ
เบื่อเหรอ เตะบอลไหมล่ะ แกเบื่อ วะ
ที่ไหน
คนอะไปไหม
เออ
ไป
ข้างบนไม่ใช่เหรอมึงชวนกูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มันอยู่ข้างบน ไอ้โง่เอ้ยมึงเบื่อมึงยังไม่รู้อีกเหรอมึงจะทำอะไรอ่ะ แค่ไปเล่นบอลไง ไปกับพลิก ไอ้ยังไม่รู้ทางเลยบอก
ไอ้บู เล่นด้วยเพื่อน
มึงไม่ส่งอ่ะเนี่ยเนี่ยมึงไม่ส่งให้กูละตรงเนี้ยมึงไม่ส่งอ่ะเนี่ยเนี่ย โอ้ เนี่ย
ส่งไม่ได้
แม่งกูเลิกเล่นละเกม เกมมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยส่งดูมั้งวะ สองเล่นมือถือ
เฮ้ยทำไมวะเพื่อน โห โหช่องนี้แม่ง โคตรเด็ดอ่ะ บอกเลย อืม ว่าช่องนี้แม่งแบบ สุดๆอ่ะ มึงดูดิช่องนี้แม่งสุดจริงดูดิ โคตรสุดอ่ะ เฮ้ย ช่องนี้แม่งสุดจริงนะเว้ย โอ้โหมึงดูดิเจ้ามึงดูโอ้โหแม่งโคตรสุดอ่ะ อืม
ของกูของกูเอาไปกดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูก็ด่าไอ้เหี้ย สามเล่นเกม เฮ้ย เกมแม่งโคตรกาก สี่ถ้าเบื่อก็เข้าห้องน้ำ
เฮ้ยทำไร ทำไมตรงนี้ ทำไร
ผมเบื่อครับพี่ ม้วนสายยางเยอะ แล้วไหนๆพี่ก็มาแล้ว ฝากคืนแม่บ้านด้วยนะพี่ ป้านั่งอยู่ข้างนอก อันนี้กระปุ๋ยตอบไข่มุกของป้าเขาคืนด้วยนะ ผมเบื่อมาถามทำไมมันบ้าเปล่าวะ
เอ้า ไอ้เหี้ย หาย กูก็ต้องมานั่งเก็บอีกต้นตีน เอาอะไรไอ้เหี้ย